สวัสดีค่ะ แอนนี่นะคะ จาก HONDA อุบลพันทองค่ะ นางสาวนุสุคนวงใหญ่นะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม วันนี้แอนขออนุญาตมาแนะนำนะคะ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์hybrid หรือว่า e:HEV นั่นเองนะคะ โดยการทำงานของเครื่องยนต์hybrid จะแบ่งออกเป็น 3 โหมดนะคะ ทั้ง EV Mode HYBRID Mode แล้วก็ ENGINE Mode นะคะ ทั้ง 3 โหมดนี้จะทำงานอัตโนมัตินะคะ ตามสภาพท้องถนนของผู้ขับขี่ด้วยมาดูตั้งแต่โหมดแรกนะคะ EV Mode EV Mode จะเป็นการทำงานของแบตเตอรี่hybrid นะคะ ส่งกำลังมายังมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนไปยังล้อ โหมดนี้จะทำงานในช่วงสตาร์ทรถออกตัวนะคะ ขับขี่ในเมือง ข้อดีก็คือประหยัดน้ำมันเงียบออกตัวได้ดีนะคะ โหมดนี้ไม่ใช้น้ำมันนะคะ โหมดนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ hybrid เท่านั้นนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ การทำงานของ HYBRID Mode HYBRID Mode นี่คือจะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ hybrid นะคะ ส่งกำลังมายังมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อนส่งกำลังมายังล้อนะคะ โหมดนี้จะทำงานในช่วงเร่งแซงขึ้นทางลาดชันขับด้วยความเร็วสูงนะคะ ข้อดีก็คือให้สมรรถนะสูง เร่งแซงแล้วก็ขับ เร่งแซงแล้วก็ขึ้นทางลาดชันได้ดี โหมดที่ 3 ค่ะ ENGINE Mode นะคะ ENGINE Mode ก็คือการทำงานของเขาจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ส่งกำลังไปยังชุด Lock Up Clutch นะคะ ส่วนชุด Lock Up Clutch ของเราจะแบ่งออกเป็น 2 ชุดนะคะทำงานในรอบความเร็วต่ำแล้วก็รอบความเร็วสูงคงที่นะคะ ชุด Lock Up Clutch จะส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังล้อนะจะทำงานในช่วงไหนทำงานในช่วง เร่งแซงโทษทีค่ะทำงานในช่วงแบบ ในรอบความเร็วต่ำขึ้นทางลาดชันนะคะ แล้วก็ขับด้วยความเร็วสูงคงที่นะคะข้อดีก็คือให้สมรรถนะสูงในรอบต่ำและขับด้วยรอบความเร็วสูงคงที่ประหยัดน้ำมัน ถัดมาค่ะการชาร์จแบตนะคะ ชาร์จแบบไหนในเครื่องยนต์ e:HEV เมื่อถอนเท้าออกจากคันเร่งหรือแตะเบรกนะคะ ระบบจะเป็นการชาร์จแบตนะคะ เข้าสู่แบตเตอรี่hybrid อัตโนมัตินะคะ โดยค่ะล้อรถยนต์จะยังหมุนอยู่นะคะ แล้วก็จะส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนไปยังแบตเตอรี่hybrid นั่นคือการชาร์จของเขา วิธีที่ 2 นะคะ เมื่อ แบตเตอรี่ hybrid นะคะมีพลังงานน้อยกว่า 3 ขีด อันนี้คือเครื่องยนต์จะผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ไปยังแบตเตอรี่ ให้อัตโนมัติ โดยที่เครื่องยนต์จะส่งกำลังไปยังมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าผลิตกระแสไฟอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งกำลังมายังมอเตอร์ hybrid ค่ะ จะเป็นการทำงานแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันไม่ต้องใช้ปลั๊กอินในการเสียบนะคะ บอกเลยว่า ประหยัดจริงๆค่ะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ